สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับรายการเกาะกระแสอุตสาหกรรมอาหาร รายการที่จะเกาะติดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารกับน้องป๋องกันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้น้องป๋องจะพาทุกคนมาพบกับประเด็นฮอตที่น่าจับตามองในช่วงนี้กันค่ะ นั่นคือเรื่องเกี่ยวกับมาตรการภาษีโซเดียมนั่นเอง จากหลากหลายคำถามข้อสงสัยว่าภาษีโซเดียมคืออะไร ในชื่อตอนเมื่อสังคมมีคำถามกับภาษีโซเดียม ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องภาษีโซเดียมกัน น้องป๋องจะเล่าให้ฟังถึงความแตกต่างระหว่างเกลือบริโภคและโซเดียมก่อนค่ะจากการสื่อสารทั่วไปว่าการลดบริโภคโซเดียมอย่างง่าย คือให้ลดการบริโภคเกลือ จึงทำให้ผู้บริโภคบางส่วนเข้าใจคลาดเคลื่อน ว่าเกลือบริโภคและโซเดียมเป็นคำเดียวกัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว เกลือบริโภคมีองค์ประกอบหลักทางเคมีที่เรียกว่าโซเดียมคลอไรด์ค่ะ ซึ่งถ้าคิดเป็นสัดส่วนน้ำหนักแล้วจะเป็นโซเดียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนัก และคลอไรด์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนัก นั่นหมายความว่าโซเดียมไม่ใช่เกลือบริโภค แต่เป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งในเกลือบริโภคเท่านั้นค่ะ และจากข้อมูลของสถาบันโภชนาการ ร่างกายสามารถรับโซเดียมได้ในระดับที่ไม่เป็นอันตราย คือวันละ สองพันสามร้อย มิลลิกรัม หากคิดง่ายๆจากปริมาณเกลือบริโภคที่เหมาะสม คือไม่เกินวันละ หก กรัม หรือ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ และทุกคนทราบไหมคะว่าโซเดียมมีอยู่ในอาหารแทบทุกประเภทเลยค่ะ เช่น อาหารแปรรูป เครื่องปรุงรส อาหารกระป๋องทุกชนิด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โจ๊กกึ่งสำเร็จรูป ขนมกรุบกรอบ ซุปก้อน ผงชูรส หรือแม้แต่อาหารพื้นบ้านเช่นไข่เค็ม ปลาเค็ม ปลาร้า ผักผลไม้ดอง อาหารธรรมชาติเช่นเนื้อสัตว์ต่างๆ ผักผลไม้ทุกชนิด ธัญพืชและถั่วเมล็ดแห้ง มีปริมาณโซเดียมที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย โดยไม่จำเป็นต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ ขนมที่มีการเติมผงฟู เช่น เค้ก คุกกี้ แพนเค้ก ขนมปัง และแป้งสำเร็จรูป ซึ่งผงฟูที่ใช้ในการทำขนมเหล่านี้จะมีโซเดียมเป็นส่วนประกอบค่ะ เครื่องดื่มเกลือแร่และน้ำผลไม้จะมีการเติมสารประกอบของโซเดียมลงไปด้วย เพราะมีจุดประสงค์คือเป็นเครื่องดื่มสำหรับนักกีฬาหรือผู้ที่สูญเสียเหงื่อมาก ส่วนน้ำผลไม้บรรจุกล่อง ขวด หรือกระป๋อง ก็มักจะมีการเติมสารกันบูด หรือโซเดียมเบนโซเอตลงไป ทำให้น้ำผลไม้เหล่านี้มีโซเดียมสูงค่ะ แล้วภาษีโซเดียมนั้นคืออะไร ปัจจุบันโรค เอ็น ซี ดี นับว่าเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญระดับประเทศและระดับโลก ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดโรค เอ็น ซี ดี แบ่งเป็น ปัจจัยที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เช่นอายุ เพศ และพันธุกรรม ปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงได้ เช่น การสูบบุหรี่ การรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม การขาดการออกกำลังกาย และการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งปัจจัยเหล่านี้ทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วน ความดันโลหิตสูง น้ำตาลในเลือดสูง และภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ ซึ่งนำไปสู่การเกิดโรคต่างๆ และอีกปัจจัยหนึ่งมาจากการบริโภคโซเดียมที่สูงเกินไป เพิ่มความเสี่ยงให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคไตเรื้อรังค่ะ ดังนั้นองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ จึงแนะนำให้จำกัดการบริโภคโซเดียมในแต่ละวันให้น้อยกว่า สองพัน มิลลิกรัม เพื่อลดความเสี่ยงของโรค เอ็น ซี ดี ค่ะ เอ๊ะ แล้วโรค เอ็น ซี ดี คืออะไรนะ น้องป๋องขออธิบายดังนี้ค่ะ โรค เอ็น ซี ดี หรือ Non-Communicable Disease เป็นกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคและไม่สามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนได้ แต่เป็นโรคที่เกิดจากนิสัยหรือพฤติกรรมการดำเนินชีวิต ซึ่งจะมีการดำเนินโรคอย่างช้าๆ ค่อยๆสะสมอาการอย่างต่อเนื่อง และเมื่อมีอาการของโรคแล้ว มักจะเกิดการเรื้อรังของโรคด้วยค่ะ เรามาดูตัวอย่างของกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี กันค่ะ เริ่มจากโรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง มาที่กลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรัง เช่น โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ถุงลมโป่งพองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโรคเบาหวาน โรคมะเร็งต่างๆ โรคไตเรื้อรัง โรคอ้วนลงพุง โรคตับแข็ง และโรคสมองเสื่อมค่ะ ดังนั้น ประเทศไทยจึงจัดทำยุทธศาสตร์การป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อระดับชาติ ห้า ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อตอบสนองต่อการดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรคให้บรรลุเก้าเป้าหมายโลกค่ะ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย เป็นหนึ่งในหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง ที่มีแนวทางการดำเนินการในมาตรการที่ไม่ใช่ภาษี เช่น การรณรงค์ให้ผู้บริโภคอ่านฉลากอาหาร ฉลากโภชนาการ และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์อาหาร ให้มีคุณค่าโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพยิ่งขึ้น สร้างทางเลือกให้แก่ผู้บริโภค ในโครงการสัญลักษณ์โภชนาการ ทางเลือกสุขภาพ Healthier Choice Logo ค่ะและอีกแนวทางของกรมสรรพสามิตที่กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาใช้มาตรการทางภาษีในสินค้าอาหารแปรรูปค่ะ จากการที่ภาครัฐอยู่ในระหว่างพิจารณาแนวทางจัดเก็บภาษีโซเดียมในสินค้าอาหารแปรรูป ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ภาครัฐจะใช้เป็นมาตรการลดโรค เอ็น ซี ดี ของคนไทย อันเนื่องมาจากการบริโภคอาหาร ทำให้เกิดคำถามมากมายของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในสังคม ทั้งผู้บริโภค ผู้ผลิต ผู้ประกอบการร้านอาหารค่ะ เพื่อร่วมค้นหาคำตอบ สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป จึงได้ทำการสำรวจในระบบออนไลน์ ซึ่งผู้ที่ให้ความร่วมมือตอบแบบสอบถาม ส่วนใหญ่เป็นพนักงานบริษัทที่อยู่ในช่วงวัยทำงาน และเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งทราบว่าภาษีโซเดียมคืออะไร และคิดว่ามาตรการจัดเก็บภาษีโซเดียมจะส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของผู้บริโภค เนื่องจากต้นทุนการผลิตอาหารจะสูงขึ้น ผู้บริโภคจึงต้องจ่ายแพงขึ้น และไม่มั่นใจว่าการเก็บภาษีโซเดียมจะช่วยลดการเจ็บป่วยของประชาชนจากโรค เอ็น ซี ดี ได้ค่ะ นอกจากนี้ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ร้อยละ หกสิบ ไม่เห็นด้วยกับมาตรการจัดเก็บภาษีโซเดียม โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าเครื่องปรุงรสที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในการปรุงอาหารของวิถีชีวิตไทย พร้อมทั้งให้ความเห็นว่าไม่ควรนำปริมาณการใช้เครื่องปรุงรสมาเป็นเครื่องชี้วัดสุขภาพของคนในประเทศ ควรใช้มาตรการที่สร้างความยั่งยืนด้านสุขภาพของประชาชน เช่น รณรงค์การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคของคนในสังคมสร้างกระแสการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพที่เหมาะกับวิถีชีวิต หรือการจัดกิจกรรมสนับสนุนและส่งเสริมการผลิตอาหารเพื่อสุขภาพ จะได้ผลที่ยั่งยืนกว่าการเรียกเก็บภาษีค่ะ ซึ่งเป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารและผู้บริโภค รวมทั้งภาครัฐ ควรส่งเสริมการให้ความรู้แก่ผู้บริโภคถึงผลเสียต่อสุขภาพ หากบริโภคโซเดียมมากเกินไป เพื่อสร้างความตระหนักรู้ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภค และลดการเจ็บป่วยจากโรค เอ็น ซี ดี ของผู้บริโภคไทยค่ะ สำหรับผู้ตอบแบบสอบถามร้อยละ สามสิบเก้า ที่ยินยอมจ่ายแพงขึ้นหากผลิตภัณฑ์จะช่วยส่งเสริมด้านสุขภาพ โดยมีข้อแม้ของปัจจัยด้านรสชาติที่อร่อย ยังเป็นตัวเลือกอันดับแรกในการตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ค่ะ ผู้บริโภคกลุ่มนี้เองก็ไม่มั่นใจว่าการจัดเก็บภาษีโซเดียมจะช่วยลดการเจ็บป่วยของคนไทยจากโรค เอ็น ซี ดี ได้หรือไม่ ดังนั้นคำตอบของผู้บริโภคกลุ่มนี้จึงสะท้อนให้เห็นว่าการปรับลิ้นและพฤติกรรมการบริโภคของผู้บริโภคเป็นประเด็นสำคัญค่ะ หากอาหารที่ดีต่อสุขภาพแต่รสชาติไม่คุ้นลิ้น ผู้บริโภคก็พร้อมที่จะเปลี่ยนไปเลือกผลิตภัณฑ์ที่รู้สึกว่าอร่อยกว่า ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ปรับสูตรแต่ผู้บริโภคไม่พึงพอใจในด้านรสชาติจะต้องถอดออกจากชั้นวางไปในที่สุดค่ะ นอกจากนี้สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปยังได้ทำการลงพื้นที่สัมภาษณ์ผู้บริโภคและผู้ประกอบการเพื่อสะท้อนถึงผลกระทบที่ได้รับรวมทั้งรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมด้วยค่ะ
คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะทางบริษัทเนี่ยได้ทราบมาคร่าวๆแล้วเพราะว่าได้ให้พนักงานนะคะได้เข้าไปอบรมทาง เอฟ ดี เอ นะคะเรียบร้อยแล้วแล้วก็รู้ถึงข้อมูลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ไหนของผู้บริโภคเนี่ยจะเริ่มเก็บภาษีก่อนหลังยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะรับทราบคร่าวๆค่ะ
เคยได้ยินค่ะ เคยได้ยินว่าจะมีการการปรับเนาะมีการเขาเรียกว่า มีอัตราการจ่ายภาษีทางด้านของเกลือค่ะ
พูดถึงว่าถ้าเราได้รับผลกระทบหรือไม่เนี่ยมันก็ต้องได้รับผลกระทบอยู่แล้วถ้าเกิดแบบว่าข้อกฎหมายออกมายังไม่ชัดเจนพอเพราะว่าเราเป็นผู้ผลิตที่ทำน้ำพริกแล้วก็น้ำจิ้มและรวมถึงเครื่องแกงและผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยโดยที่พวกผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้เป็น one time use อะค่ะมันเป็นการใช้ได้หลายๆครั้งทั้งนี้เราก็ต้องการความชัดเจนจากทางรัฐด้วยว่าการควบคุมเนี่ยจะควบคุมต่อ portion หรือว่าจะควบคุมในรูปแบบไหนสำหรับผลิตภัณฑ์ของทางบริษัท
เรามีสินค้าหลาย เอส เค ยู ประมาณตั้งแปดร้อยกว่าตัวได้นะคะ แต่ก็จะ
อืม
rotate กันขายเขาเรียกว่าไม่ได้ขายพร้อมกัน rotate กันขายเดือนละห้าร้อย เอส เค ยู ประมาณนั้น
ค่ะ
ซึ่งถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มีการมีมีกติกาใหม่ออกมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เราจะต้องขึ้นทะเบียนใหม่เป็นหลายร้อย เอส เค ยู ค่ะทำฉลากใหม่ด้วย
อืม อ๋อ
อะไรด้วย และต้องมีการจัดการ inventory ใหม่หมด อันนี้ค่ะ คือเหมือนเริ่มศูนย์ใหม่หมดเลยอะค่ะ
อืม
ก็พอสมควรอยู่ค่ะ กระทบเยอะอยู่ สมมติพอประกาศมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่ปรับสูตร คาดว่าเราจะต้องมีต้นทุนที่สูงขึ้น
อืม
ผลกระทบแรกเลยผลคือต้นทุนสูงขึ้นแน่ๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าผลพอผลกระทบจากต้นทุนที่สูงขึ้น เราแน่นอนเราต้องปรับสูตรเนาะ แถมการปรับสูตรเนี่ยนอกจากลดต้นทุนแล้วน่าจะเป็นผลดีกับสุขภาพด้วย ก็สมมติต้องปรับสูตร
อืม
แน่ๆเลยค่ะแปดกว่าแปดร้อย เอ เค ยู ต้องมีการปรับสูตรหลายตัว
ทางแม่ประนอมเราก็ได้คำนึงถึงผลิตภัณฑ์ที่มันเป็น healthy product มาโดยตลอดนะคะ เราถึงได้ออก range ที่เป็น healthy product ของแม่ประนอมออกมา ที่เป็นน้ำพริกเผาไม่มีน้ำตาล หรือว่าน้ำจิ้มไก่ที่ไม่มีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ โดยโดยที่น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลเนี่ยเราก็ได้รับ เครื่องหมายนะคะ ทางเลือกสุขภาพด้วย
จริงๆ ถ้าออกมามาตรการก็เห็นด้วยนะ เพื่อสุขภาพของประชาชนเนาะพี่เห็นด้วยค่ะ เพียงแต่ว่าจะต้องอ่า กำหนดระยะ time frame ที่มีระยะผ่อนผันพอสมควร เพื่อให้มีผลกระทบกับธุรกิจน้อยที่สุด
ถ้ารัฐสามารถออกกฎการมาอย่างได้ชัดเจน โดยที่ควบคุมถึงปริมาณการกินโซเดียมของแต่ละ portion ได้ใน minimum แบบ consuming หรือว่า maximum consumer เงี้ยค่ะ ถ้าสามารถออกมาได้ชัดเจน โดยที่ผู้ผลิตรายใหญ่ๆ อย่างเช่นดิฉัน หรือว่าคนอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะทำต่อได้และดีต่อสุขภาพของ ประชาชน population น่ะนะคะ ก็ก็ยินดีค่ะ
น่าจะต้องมีการประชุมร่วมของส่วนราชการและก็ส่วนภาคเอกชนว่าควรจะปรับเป็นเท่าไหร่ดี เพื่อไม่ให้กระทบกับองค์กรที่เขาต้องการใช้เกลือจริงๆค่ะ เช่นพวกของหมักของเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัตราก้าวหน้าที่ใช้ในการปรับ ปรับเงินจากความเค็มอะนะค่าเกลืออัตราก้าวหน้าที่ปรับ อาจจะต้องพิจารณาอีกทีนะคะว่าแต่ละผู้ประกอบการแต่ละรายรับได้ไหมว่าอัตราประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีอาจจะกระทบกับต้นทุนในในอุตสาหกรรมบางรายที่ลดไม่ได้
อืม
อย่างเช่นพวกซอยซอสน้ำปลาอะไรพวกนี้ฮะซึ่งเขาต้องใช้เกลือในการ preserve สินค้าเขาอะ อ่าถ้าเราไปปรับเขาเยอะเขาจะลดเกลือยังไงอะไรเงี้ยค่ะถ้าถ้านั้นอัตราก้าวหน้าในการปรับก็คงต้อง concern กับกลุ่มนั้นด้วยนะ
ก็อย่างที่ได้พูดไว้นะคะว่าต้องการให้รัฐบาลเนี่ยค่อนข้างชัดเจนกับกฎหมายหรือกฎเกณฑ์ที่จะได้ออกมาเพื่อทำให้ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้บริโภคและทั้งผู้ผลิตไปโดยตรงผู้บริโภคก็จะได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผู้บริเอ่อผู้ผลิตเนี่ยก็สามารถ ที่จะเป็นหนึ่ง เสียงหรือหนึ่งคนที่จะช่วยดูแลประชาชนของประเทศไทยได้ดีขึ้นด้วยอะค่ะ
อาจจะคุ้นๆแต่ก็ไม่เข้าใจเพราะแบบยังไม่ได้แบบ
ศึกษา
ศึกษา
ไม่ทราบค่ะ
คิดว่าน่าจะได้รับผลกระทบ
ก็ถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ได้ปรับลดปริมาณโซเดียมลงครับก็คิดว่าราคาขายน่าจะเพิ่มขึ้นตาม เรทของภาษีแล้วก็จะได้รับผลกระทบจากราคาขายครับแต่ว่าในขณะเดียวกันคิดว่าผู้บริโภคผู้ผลิตนะครับ น่าจะผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณโซเดียมต่ำเพื่อใช้สิทธิทางด้านภาษีก็ทำให้ผู้บริโภคไม่ได้รับผลกระทบทางด้านราคาขาย ผู้ผลิตน่าจะหันมาผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณโซเดียมต่ำลงครับทำให้ผู้บริโภคได้รับ อาหารที่มีโซเดียมต่ำไปด้วย
น่าจะมีส่วนใช่ค่ะน่าจะมีส่วนเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็รักษาสุขภาพมากขึ้นแต่บางที ที่คิดเขายังไม่โปรโมทเยอะก็เลยยังไม่ทราบ ก็ต้องดูว่าแพงกว่าเดิมไหม
เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความเค็มน้อยลงครับก็เหตุผลทางด้านสุขภาพครับ
ไม่เห็นด้วยค่ะแต่ว่ามีการขึ้นภาษีค่าครองชีพเราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าแบบมันน่าจะยังไม่จำเป็นแล้วก็เรื่องสุขภาพคือ ยังไงพวกเราก็ต้องแบบ หาสิ่งที่มันทดแทนกันอยู่แล้วไม่ใช่ว่าแบบทุกคนจะต้องกินโซเดียม
ก็ก็ได้ครับเห็นด้วยครับ ผู้ผลิตน่าจะหันมาพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นะครับให้ ได้คงรสชาติเดิมแล้วก็มีปริมาณโซเดียมต่ำดังนั้นก็จะเป็นผลดีกับผู้บริโภคครับ
ไม่เห็นด้วยค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันก็ แพงอยู่เหมือนกันนะคะสินค้าก็แพงอยู่แล้วค่ะ
ก็ถ้า มันดีต่อสุขภาพก็ขึ้นได้เพราะว่ายังไงถ้ามันแพงเท่ากับ low sodium เราก็เอาไอ้สิ่งที่ดีกว่า โดยส่วนตัวของตัวเองไม่ได้คิดมากค่ะเพราะว่าเราทานเองเราไม่ได้ไปขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ารสชาติยี่ห้อไหนเราที่ชอบอยู่แล้วเราก็จะดั้งเดิมของเขาแต่ถ้าอยากจะลองสิ่งใหม่ๆก็คือต้องเพื่อสุขภาพจริงๆกับราคา
ทำให้ผู้บริโภค น่าจะมีทางเลือก ในท้องตลาดมากขึ้นโดยเฉพาะผู้บริโภคที่ใส่ใจกับสุขภาพครับ
สมาคมหวังว่าผลสำรวจอย่างไม่เป็นทางการในครั้งนี้ จะเป็นเสียงสะท้อนไปยังภาครัฐ ได้พิจารณาผลกระทบให้รอบด้านก่อนตัดสินใจดำเนินการมาตรการใดๆค่ะ และบทสรุปของเรื่องนี้ที่ผู้บริโภคยังต้องดำเนินการต่อไป แม้ว่ารัฐจะจัดเก็บภาษีหรือไม่ก็ตาม คือการปฏิบัติตามคำแนะนำในเรื่องของสุขภาพ การปรับพฤติกรรมการบริโภค เลือกซื้อสินค้าอาหารแปรรูปโดยดูข้อมูลบนฉลาก หรือสินค้าที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกให้มากขึ้นค่ะ น้องป๋องต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันให้ความเห็นและข้อมูลจนเกิดคลิปนี้ขึ้นมานะคะ สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย และฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ หรือจะคอมเมนต์เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยค่ะ ในเดือนหน้าน้องป๋องจะมีเรื่องอะไรมาฝากทุกคนอีกนั้น ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ